สวัสดีครับอยู่กับช่องสมาร์ท โต๋เต๋
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
สะปา
สปา
สปาสปาอะไรอ่ะอันนี้ใครดิเพื่อนมาใหม่ <laughs> อันนี้มืออาชีพในการหาปลา เลยต้องมีทีมงานมาด้วยอุปกรณ์เรามีร่างมาดูกัน อันนี้อะไรนี่มีไม้
ไม้ดัน
ไม้ ไม้ดันปลา
ไม้ดันปลา
คุวิทน้ำ
เออ
สวิง
สวิงใส่ปลา
สวิง ที่เราจะไปหากันก็คืออยู่ตรง
ในท่อ
ท่อนี้ มีเสียงปลา ดูน้ำไหวเลยไม่รู้มันจะมีเยอะมีน้อย แต่อันเราต้องวิทน้ำออกไปให้หมดก่อน
ตอน ตอนเดินผ่านเห็นน้ำมันสั่นแรงมากเลยเหมือนปลาใหญ่เลย
เออ ไปเดี๋ยวเราไปวิทน้ำกันมาเตรียมอุปกรณ์มาไป เอา
ถอดรองเท้าดิ
เออปิดก่อน
ลงเลย
ดินปิดก่อน ไป อันนี้เราปิดไว้เพื่ออะไร
ปิดไว้เพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับ
อ๋อแล้วเราก็จะวิทน้ำออกไป ดีดี
นี่ไงเสียงไม่แก้ว
ใช่ไหม
มันกัดเหมือนกัดลูกปลา
เออ น่าจะเป็นปลาอะไร
อ๋อ
น่าจะเป็นปลาอะไรที่นี้
ปลาช่อน
ปลาช่อนเลยเอา มากินจับข้างบนก็ได้สมาร์ทนะ เออ วิทออกไปให้มันแห้งๆเยอะๆก่อน เนี่ยมันจะไหลเลย โหมีปลาซิวด้วย เอาหมดอะ ไปวิทไป โอ้ย เมื่อกี้นี้มีปลา วิถีเด็ก หาปลาสมัยโบราณ เอาเอา ปลาซิวมันหลุดไปได้ไง เมื่อกี้นี้ปลาซิวมา ไป เออ มีเยอะบ่ในท่อ เห็นกี่ตัว
เริ่มเห็นเยอะแล้ว เห็นแต่ปูนตอน
จิเก๋ มันจะดันออกมาได้ยัง ไม่รู้ว่าเราจะดันออกฝั่งนู้นวะ ไอ้ยมันต้องดันออกฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งโน้นมันนูนดินอะ
ดินมันเยอะไหม โอเค เฮ้ยทุกคนปลาช่อนหนีมาจับปลากันแล้ว เร็วเร็วมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วสองตัวไอช่อนมาไอช่อนมาไอช่อนมันหนีมามาแล้วมันต้องหนี
ฉันวิ่งหนี
ไม่เอาสวิงมาไอเข้าท่อ อย่าให้มันเข้า จับได้ไหม
หามหัวเลย
ได้ไหม เออไปโอ้โหมันหนีดีนะที่ออกไหวตัวทันออกมาดูก่อน แหมมันจะหนีเราซะแล้วสองตัว ไป
บอกแล้วมันมีปลาใหญ่
โหเอาใส่คุเอาใส่ถังใหญ่ไว้ โอ้ไอสองตัวแรกหนีออกมาแล้ว
บอกแล้วมันมีปลา
นี่นี่สองตัวแรก ขึ้นอย่างนี้เราเอาวิทย์ไหม ไปเรื่อยๆ
เบ็ดปักอะไรมาอยู่ตรงนี้นี่อย่าเพิ่ง
เอา เกะเอาก้อนเดี๋ยวมันจะปักเรา
เสียว
โอ้โหตอนนี้เรามาเจออะไรอีกหมายใหม่
เจอรูปลา
เจอถ้ำปลาเลย ใช่ไหมตัน
ใช่
เอามาจับสวิงไล่ตันน่ะตักน้ำ วิทย์ออกไปฝั่งนู้น ไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นให้มันแห้งก่อน เออเฮ้ยไปฝั่งนู้นดิเดี๋ยวมันก็ล้นเดี๋ยวมันก็เข้าท่ออีกดิ มาไปยืนฝั่งนู้นไปทางนู้นเออให้มันข้ามไปฝั่งนู้น เออ เรามาเจอหมายใหม่ครับ หมายถ้ำปลาเลย
โอ้ยเปียก
มันมีรูอยู่ตรงไหนอะ
รู้อยู่ใต้
ใต้ท่อ
ใต้ท่อ
อ้าวใต้ท่อข้างบนนะ ฮะ
โอ้ยเปียก
โอ้ยเอาก้อนหินขึ้นก่อน ไอตัวใหญ่เมื่อกี้นี้ไปไหนหรอ
มันเข้าไป
เข้าเข้ารู
เอาแล้วเราจะเอาได้ไหมเนี่ย
เอาได้แขนเราถึง
เลย
โอ้ปลาซิวเต็มเลย
เออให้มันแห้งก่อนอ่ะ
เมื่อกี้นี้ปลาอะไรเรื่อมๆปลาหมอ
โอ้ดูบรรยากาศทุ่งนา ไหนโอ้ยลูกปลาบู ปลาบูปลาหมอ
จะปล่อยในสระ
โอ้ปล่อยไว้ก่อนปลาบู
เฮ้ยกุ้งเต้นก็มีกัน
เออ เฮ้ยจริงๆในในนา
โอ้ยปลาโลด
เออปลาหลด
นี่ไงปลาโลดสองตัว
มันออกมายัง ไหน ลูกปลาหลดน้อยปลาหลดน้อยเห็นไหม
ปลาโลดอีกแล้ว
โอ้ ตันเอาดีๆปลาหลดไหลจัง เอาใส่คูขึ้นมาเลยเอาใส่สวิงเลย
ปรากฏ
เออปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันเป็นปลา
เออ
ปรากฏว่ามันปักกู
นี่ออกมาแล้วครับเฮ้ยมาจับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูโชว์ก่อนโชว์ก่อน โอ้มีกี่ตัว ไป
เฮ้ยมันมีสองถ้ำนี่ว่ะ
เออไปอีกถ้ำนึง แสดงมันอยู่กันในนั้นแหละ วันนี้เป็นไง
และเราก็ และเราก็ได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้
เหี่ยว
เพราะว่า
เพราะว่า จับครบทุกท่อแล้ว
ผิด เออ ก็พอสมควรนะ
แต่ท่อสุดท้ายเกิดความผิดพลาด
อืมทำไม
แม่นแล้ว
ปลาหายไปหมดเลย
เออหายไปไหนก็ไม่รู้ดึงออกมาตอนแรกอย่างเยอะ ใช่ไหมไปบ๊ายบาย
เหี่ยวเป็นที่